เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวไททันนะครับมาแล้วฮะโอ้โหเซิร์ฟแนวแจกหนักนะครับผมคลิปรีวิววันนี้นะครับพร้อมด้วยกับการเปิด S ที่ ห้า ทุกคนฮะเปิดวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับผมวันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวในมิวไททันอีกเช่นเคยนะครับผมจัดแจกหนักมากแล้วก็เป็นเซิร์ฟ patch ใหม่นะครับลูกเล่นหลากหลายแล้วก็มีอาวุธอัปเกรดมากมายนะครับอันนี้คือเหล่าตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ปั้นตัวแข่ง top อันดับเทพพลังต่อสู้นี่ครับโอ้โหแต่ละคนนี่แบบ แต่งตัวสวยหล่อแล้วก็อาวุธเนี่ยแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเซิร์ฟมิวไททันเนี่ยเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับนี่ของจะแจกฟรีเซิร์ฟนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นนะฮะก็เป็นเซิร์ฟแนวแจกหนักเลยนะครับส่วนเพชรแดงเย็นออนไลน์เซิร์ฟนี้หนึ่งนาทีได้รับ หนึ่งแสน diamond ครับแล้วก็จะมีกิจกรรมไลค์แชร์แจกเพชร หนึ่งพัน ล้านด้วยนะครับสามารถติดตามได้ข้างล่างคลิปวิดีโอได้เลยหรือว่าเพจตัวเกมนั่นเองนะครับของแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวครับผมมีมูลค่าประสบการณ์แจกมาสองร้อยห้าสิบครับทุกคนฮะอือถือว่าเยอะมากแล้วก็จะมีปีกระดับสิบสองนะครับมีตาความสำเร็จขั้นสูงนะครับแล้วก็จะมีพวกของแฟชั่นที่แจกมาเพิ่มเติมนะครับเซิร์ฟนี้มีออฟสีทองนะครับผมออฟสีทองเนี่ยจะเป็นออฟที่เพิ่มปลูกฝังได้มากขึ้นกว่าออฟอื่นๆครับนี่ตัวนี้เขาก็แจกมาในอุปกรณ์สัตว์ขี่ด้วยออฟสีทองขั้นสิบให้เราฟรีครั้งแรกนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ติดตัวแจกมาพร้อมด้วยของเลื่อนขั้นกับของแลกกิจกรรมในค้าให้เราด้วยมีปีกแฟชั่นชุดแฟชั่นนะครับพูดผลไม้สี่สิบลูกทุกสีนะครับสัตว์ขี่เมจิกคริสตัลวิญญาณดาวของอัปเกรดตัวแล้วก็จะมีเหรียญข้าม quest ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแต่งตัวไปด้วยเลยนะฮะเพราะว่าเซิร์ฟแนวแจกหนักเนี่ยเขาจะมีเหรียญเนี่ยที่สามารถข้าม quest ได้นะครับนี่มา มีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับทุกคนสวมปีกก่อนนะครับแล้วก็ step ต่อไปคือการใส่ชุดแฟชั่นนะฮะ นี่ครับพูดแจกมาด้วยสี่ตัวนะฮะทุกคนมีออฟสองมีออฟเกี่ยวกับเจาะธาตุด้วยโห ถือว่า อย่างคูลฮะสี่ตัวนะครับทุกคนครับรออะไรครับผม ใส่ดิฮะโอ้โหพลังขึ้นรัวๆฮะแล้วก็จะมีสัตว์ขี่ตัวนี้แจกมาเป็นออฟ max เลยนะครับออฟ full อะ สัตว์ขี่อสูรเขียวนะครับ บี พี สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย นะฮะตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับเราจะได้ใส่อุปกรณ์สัตว์ขี่อือหือผมบอกได้เลยว่าเซิร์ฟเนี้ยปั้นตัวละครเนี่ยตีบอสได้เลยนะ จริงๆ ตีบอสได้เลย แล้วก็เขาน่าจะมีจุดวาร์ปที่จะไปตีบอสด้วยเนี่ย เซิร์ฟเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ วาร์ปไปตีบอสได้เลย เดี๋ยวเราปั้นตัวละครกันก่อนนะครับ มีรอยเท้าด้วย แจกมาฟรีนะ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกปีกเนี่ยแจกมาสิบกว่าปีกนะครับ <laughs> ชุดไฟอีก โอ้โห อย่างแน่นนะทุกคน ใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟแนวแจกหนักเนี่ย เซิร์ฟนี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นกันเลยทีเดียวนะฮะ มีผลไม้เนี่ยแจกมา ห้าร้อย แต้มนะ หนึ่งลูกนะครับ แจกมา สี่สิบ ลูกครับ เดี๋ยวผมเกิดใหม่ก่อน ผมจะได้ใส่ของทั้งหมดไปทีเดียวเลยนะครับ เผื่อจะได้ไปตีบอสให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่า เซิร์ฟเนี้ยของ drop บอสมีอะไรบ้าง ใส่อุปกรณ์สัตว์ขี่เข้าไปฮะ แต่งตัวแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะทุกคนครับ แล้วก็จะมีผลไม้นะครับผมแจกมา เดี๋ยวผมจะกินก่อน เพราะว่าเราจะใส่เป็นอุปกรณ์แรกเริ่มต้นเขาแจกให้เราด้วยนะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์แรกเริ่มต้นเนี่ยแจกมาเป็นขั้น สิบสี่ บวก สิบ ไล่ล่า สิบ นะ เราต้องไปตีเพิ่ม แล้วก็จะมีออฟ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นออฟสีทองนะครับ ครบเซต Lucky Critical นะ เราใส่ได้เลยครับผม นี่ กินผลไม้ที่เขาแจกฟรีแล้วก็ใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้เลยฟรีๆนะครับ ผมเล่นเป็นนักดาบนะ โอ้โห อย่างหล่อให้ทุกคน อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นนักฆ่าเวท เป็นหีบชุดที่เขาแจกมาให้เราฟรีนะ ก็น่าจะประมาณนี้ของแจกฟรีเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นของแรกแล้วก็ของเลื่อนขั้นนี่ ของสำหรับเลื่อนขั้นนะครับ ของแจกทั้งหมดมีประมาณนี้เลยทุกคนครับ เดี๋ยวผมใส่ปีกตัวนี้ดีกว่า นี่เรียบร้อย ครบเซตแล้วนะ บี พี อยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านครับ <laughs> มิวไททันนะฮะ พลังสิบล้าน ง่ายๆเลย easy นะครับ ส่วนจุดฟาร์มบอสเนี่ยก็เด้งเข้าไปใน เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งฟาร์มได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวคาในนี้เลยแล้วกันนะ มันรีวิวได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองตีบอสดูผมจะตีไหวไหม เฮ้ยผมว่าได้นะ ได้นะ ได้นะ ตีบอสได้เลยครับทุกคน อุ้ยสบายสบายเลย โอ้โห ตีบอสได้ มันตีบอสได้ ปั้นตัวครั้งแรกคือตีบอสได้เลย โห เดี๋ยวรีวิวของคาในนี้เลย เพราะมันรีวิวได้นะครับ กิจกรรมในคาเรารับเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ในยังไม่พอนะ แจกแน่นอีก มีพวกอาวุธแฟชั่นกับชุดแฟร์นะครับ ที่แจกมาเพิ่มเติมในกิจกรรมคานี่เป็นพวกนี้ เป็นอาวุธเป็นปีกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เทศกาลล็อกอินรับเป็นปีกแฟชั่นอีกต่างหากนะ ส่วนราชาเติมเงินครับ กิจกรรมไฮไลท์ที่สุดนะฮะในเซิร์ฟเวอร์เขาจะแจกของดีที่สุดนะครับ เป็นพวกฉายาราชาเติมสัตว์ขี่โหดนะครับ แล้วก็เป็นตัวของแรกนะครับ แล้วก็จะเป็นอาวุธแฟชั่นใหม่ล่าสุดกับชุดแฟชั่นใหม่นะครับ ปีกแฟร์นะครับ แล้วก็เป็นพวกของแรกใบแต้มเติมเงินกับของเลื่อนขั้นแจกมาสองร้อยกล่องอะ ราชาสายฟรีก็จะ drop ลงมาสัตว์ขี่ก็แจกเช่นเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวก็ของจะ drop ลงมานะ พวกของแฟชั่นอะไรงี้ฉายาก็จะของก็จะ drop ลงมานั่นเองนะครับโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับกล่องสำหรับเลื่อนขั้นแล้วก็อุปกรณ์สัตว์ขี่ off ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ขั้นหกสิบแล้วก็จะมียันขั้นห้าสิบแจกมาด้วยนะครับตัวนี้ off ห้าเหมือนกันนะครับยังโหดกระโดดยิงตัวนี้เป็นหีบอุปกรณ์ ขั้นห้าสิบครับ off ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โห ในโปรเติมครั้งเดียวนะครับข้างล่างสุดนะฮะแล้วก็จะมีโปรโมชั่นเติมเงินรายวันได้รับเป็นของเกิดใหม่บ้างของแลกสัตว์ขี่อาวุธแฟร์ของแฟชั่นนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นเติมเงินสะสมได้รับเป็นรอยเท้าปีกแฟชั่นนะครับแล้วก็อาวุธแฟร์โอ้โหยังเยอะ อาวุธแฟร์สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็จะเป็นเครื่องประดับนะครับของสำหรับเลื่อนขั้นแล้วก็ ตัวนี้ไอเทมเลื่อนขั้นนะครับของแรกอุปกรณ์สามสิบ off ห้านะครับ แล้วก็จะมีอืมเขาบอกว่าหินรวมสีม่วงสีทองน่าจะเป็นของสำหรับเลื่อนขั้น นะครับข้างล่างก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันนะครับได้รับเป็นของแฟชั่นมากมายนะครับแล้วก็แต้มเติมเงินนะฮะเอามาแลกของได้แต้มเติมเงินแลกปีกแฟร์นะครับผมไปตัวนี้เนี่ยเอามาแลกของได้นะครับแล้วก็จะมีแลกชุดแลกปีกแฟชั่นแลกอาวุธแฟร์นะครับคุยเดี๋ยว อาวุธแฟร์โอ้โห อย่างเยอะนะครับผมแล้วก็แลกเป็นแฟชั่นสัตว์ขี่ได้นะครับโดยใช้เป็นใบตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวกรอยเท้านะฮะแลกได้เป็นใบตัวนี้ตัวเดียวเลยใบแต้มเติมเงินนะครับ แล้วก็แลกของสายเติมเงินนะฮะในของแบบแร่ๆนะฮะนี่เป็นพวกของแร่แลกของสายฟรีนะครับผมโอ้โหแลกผลไม้ได้ด้วยครับตรงนี้ คืออุปกรณ์แรกเริ่มต้นเนี่ยเราใส่ได้เลยเขายังแจกผลไม้ให้ด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถฟาร์มของเนี่ย มาแลกเป็นผลไม้ในนี้ได้ด้วยนะครับแลกของจิปาถะนะครับเป็นของที่เราไม่ได้ใช้เอามาแลกได้นะครับแลกพูดลบก็เป็นพูดสำหรับสายฟรีสายเติมมีสามระดับนะครับ option ก็จะแตกต่างกันไป op สอง op ห้านะครับนี่อันนี้เป็นพูดเติม นะครับพูดเติมก็จะมี op ที่โหดขึ้นเป็น op ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พูดราชาเติมจะมีเอ่อ บี พี นะครับแล้วก็ op ห้านะครับเยอะขึ้นนั่นเองนะครับมีพูดสายฟรีสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่ก็เหมือนกันนะสามระดับพร้อมด้วยแลกเป็นยันป้องกันด้วยจะมีหลากหลายระดับนะครับทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมแตกต่างกันนะฮะแต่ว่า op จะแตกต่างกันแค่สองกับห้านะครับนี่ยันจะมียันอัปเกรดด้วยนะครับนี่ทุกคนดูโอ้โหยันตีบวกเย็ดแค่ ยันตีบวกได้ด้วยตัวนี้ยันบวกยี่สิบไล่ล่าแปดสิบครับ คือสายฟรีน่าจะแลกได้ปะโอ้ยตัวนี้ไงยันตีบวกครับ โอ้ยังจำ ยันตัวนี้บวกยี่สิบนะฮะตัวโหดที่สุดทุกคนดู โอ้โห ออฟห้า คือ บี พี ขึ้นอย่างอย่างคูอ่ะ โหแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็แฟชั่นสัตว์ขี่ตัวนี้เราแลกได้เลยนะครับ แลกปืนสติก็มีด้วยเจ็ดเค แล้วก็จะมีกิจกรรมมอบของขวัญข้างล่างกับรับของขวัญนั่นเองนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมทั้งหมดนะฮะใน มิวไททัน นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟที่แจกหนักมากนะครับผมเป็นเซิร์ฟ patch ใหม่ด้วยนะครับ ใครที่ชอบเซิร์ฟแนวแจกหนัก ผมก็แนะนำในเซิร์ฟนี้เลยนะครับ ส่วนของเนี่ยแลกผสมผสานเนี่ยก็มาแลกได้ในสังเคราะห์นะครับ มาแลกเป็นพวกฉายารอยเท้าปีกแฟชั่น ชุดแฟชั่นได้ในนี้เช่นกันมีเครื่องประดับด้วย ร้านค้าไอเทมมอลก็จะมีของพื้นฐาน basic นะครับ อัปเกรดตัวละครนะครับ มีประมาณนี้สำหรับรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟมิวไททันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาตีครับผม โอ้โห บอสในนี้ฮะทุกคน โอ้ย คือเราตีได้เลยนะครับ ปั้นตัวพลัง สิบ ล้านเนี่ย สามารถฟาร์มบอสใน เอ็น พี ซี นะฮะ ของมิวไททันได้เลยนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เกิดมารับของฟรี สร้างตัวละครแล้วก็ฟาร์มบอสได้เลยครับ คือง่ายมาก easy อ่ะ อย่างมันนะนี่ ตีบอสแบบชิลมากนะครับทุกคน โห ยัง cool อ่ะ เดี๋ยว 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 นี่บอสใหญ่ปะ เราตีได้ไหมเนี่ย สบายไหมบอสใหญ่ ลองดูนะ เดี๋ยวซื้อน้ำยาแป๊บหนึ่ง <laughs> ฟาร์มบอสชิลเกินนะครับ โอ้ย ตีได้ ของที่ drop บอสเนี่ยก็เป็นของลิงก์แรกในคากิจกรรมอีเวนต์นะฮะ ก็เก็บสะสมง่ายๆเลย ปั้นตัวของแจก แล้วก็ปั้นตัว ปั้นตัวรับของแจกฟรี แล้วก็เข้ามาตีบอสฟาร์มบอสได้เลยนะครับ โห เดี๋ยว ขนาดบอสในเมืองเขาเรายังตีได้เลยนะครับ แต่ทุกคนต้องเข้าในระดับต้นนะ คือระดับแรก เอ็น พี ซี ระดับแรกนะ <laughs> ถ้าเข้าระดับสามเนี่ย น่าจะตีไม่ได้นะครับ โห มันน่ะ ประมาณนั้นนะผม รายละเอียดทั้งหมดในมิวไททันนะฮะ ใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอจัดได้เลยกับเซิร์ฟนี้ เปิด เอส ที่ ห้า นะครับผม ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วย คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ